โตโยต้าวีโก้โช้คหน้าแตกมาเลยจ้า กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้มาส่งงานโตโยต้าวีโก้ตัวเตี้ยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้ามาด้วยอาการโช้คหน้าแตกค่ะโช้คหน้าแตกลูกค้าต้องการจะเข้ามาเปลี่ยนโช้คหน้าปินเลื่อนแล้วก็หลังปรับก้าวแต่ที่ร้านต่ายไม่มีของค่ะโช้คหน้าปินเลื่อนที่ร้านต่ายจะมีเริ่มต้นที่เป็นตัวโหลด ซึ่งของลูกค้าเนี่ยยกมาแล้วก็ใส่ก้อนยกมาด้วย ส่วนหลังปรับ9ที่ร้านไม่ได้สต็อกไว้เลยค่ะ เพราะว่าเรานานนานนานกว่าจะมีลูกค้ามาเปลี่ยนทีแต่ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการปรับ9อย่างเงี้ยก็ต้องสั่งอะค่ะ แต่คราวนี้เราโทรไปเช็คที่ร้านพี่เพราะว่าเผื่อที่ร้านพี่แต่จะมีเนาะอยู่สาย5ที่ร้านพี่ก็หมดเหมือนกันค่ะ พี่ก็กำลังรอของอยู่ซึ่งสินค้าจะมาประมาณช่วงบ่ายก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าจะเป็นตัวที่ลูกค้าต้องการน่ะคือต้องเป็นช่วงบ่าย ลูกค้าอยู่ไกลไหมเข้ามาอีกรอบได้ไหมลูกค้าก็เลยบอกว่าเขาก็คิดสักพักนึงก็บอกงั้นไม่เป็นไรผมก็เอาที่ร้านมี เท่าที่ร้านมีณตอนนี้ เท่าที่ร้านมีณตอนนี้ก็คือแกน20อย่างเดียวเลยค่ะ ปรับไม่ได้ ก็ให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าก็ โอเค ลูกค้าเปลี่ยนก็ไม่รู้ลูกค้าไปดูรีวิวมาที่ไหนนะคะทำไมใจง่ายจังเลย <laughs> แต่แบบว่ามีอะไรก็เปลี่ยนอันนั้น <laughs> ยังไงก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะ มาค่ะ ต่อเลยไม่ต้องพูดเยอะ ลูกค้าก็จัด PT Auto Speed แกน 20 หน้าหลังไปเลยค่ะ 4 ต้น 4,900 บาทค่ะสำหรับชุดโปรโมชั่นชุดนี้เนาะนี่ค่ะ สีฟ้าแจ่มๆไปเลยนี่ อันนี้ลูกค้าจะใส่เป็น standard ค่ะไซส์สเต็ป standard แล้วก็ใส่ก้อนยกหน้าด้วย นี่ค่ะถอดเสร็จแล้วเราก็มาใส่กันเลยค่ะ แดดก็ร้อนค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะทุกคน บางทีบางท่านก็กลัวจะเป็น heat stroke แต่ไม่ต้องกลัวตายนะคะ เพราะว่าถึกค่ะ กระท่อมไม่ได้กินค่ะ ไม่ได้กินเลยค่ะ ไม่ได้กินจริงๆนะ แต่เราสู้แดดค่ะ สู้แดดเพราะว่าเงินค่ะ ไม่ใช่กระท่อมค่ะ สู้แดดเพราะเงินค่ะ <laughs> โอเค เลิกเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่ามาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่โช้คหน้าเรียบร้อยแล้ว ก็มาใส่ล้อกันเลยค่ะดีแดดก็หุบๆออกๆหุบๆออกๆเรียบร้อยแล้วก็มาลงหน้าค่ะ เพราะว่าฝั่งทางด้านซ้ายเขาใส่เสร็จแล้วอันนี้ช่างเขาก็ไปมุดใส่ทางหลังรถแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดูช่างกันเนาะ แล้วก็แต่ไม่ได้ลืมวัดปอนนะคะ วัดค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะนี่ช่างเขาก็ถอดโช้คหลังออกมาแล้วค่ะ ส่วนต่ายก็ไปประกอบโช้คให้ช่างมาใส่อยู่ แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ถอดโช้คออกค่ะ แล้วก็มาแอบตั้งกล้องถ่ายช่าง แอบถ่ายช่างดูทำงานนะอู้ไหมอย่างงี้แบบแอบนอนใต้ท้องรถไหมอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะหลังจากแต่เอามาส่งแล้ว โช้คประกันรั่วซึมให้1 ปีนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่สีฟ้าเห็นไหมเราจะมีประกันแปะไปให้ที่โช้คแล้วค่ะ มีปัญหาเข้ามาหาต่ายอย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะดูให้ถ้ามีปัญหาเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ แล้วก็โช้ค PT Auto Speed เนี่ยต่ายไม่ใช่เจ้าของแบรนด์นะคะต่ายก็เป็นตัวแทนเขาเหมือนกัน เพราะว่ามีหลายท่านน่ะ คิดว่าที่ร้านเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นยี่ห้อของที่ร้านไม่ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นตัวแทนเขาเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งงานได้ค่ะ PT Auto Speed Vigo ค่ะนี้จัดไปหนึบๆเลย 4 ต้นหน้าหลังพร้อมประกันรั่วซึมให้1 ปี เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย 3 ติดไฟแดงตรงข้ามสารศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ